พี่น้องเก็บใบปอพี่น้อง มาเก็บใบปอนะ ผมทานกับข้าวต้มเนาะ เก็บเยอะๆเลย ปลูกเยอะๆ ปลูกทั่วสวนเลยพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็วิธีถนอมอาหารเนาะ ครับ ดูสูตรในช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีได้นะพี่น้อง เก็บใบปอเสร็จแล้วล้างแล้วไปคลุกเกลือแล้วตากแดดเนาะ สองสามแดดก็ว่าไปให้มันแห้ง แล้วเก็บไว้ได้นานเป็นปีๆเลยพี่น้อง ถึงเวลามาลวกกินมันจะเคี้ยวสดใหม่เหมือนเดิม แล้วก็สรรพคุณเยอะประโยชน์เยอะแยะมากมายก่ายกองมหาศาลพี่น้องเด้อนะ มีเม็ดขายมีอะไรขายกับ มันก็มีเม็ดขายอยู่นะ Lazada ช็อปปี้ก็ชอบมาถามผมประมาณนั้น เดี๋ยวจะเก็บแหละพี่น้อง แดดร้อนๆประมาณนี้ เพราะว่าจะไม่อยู่บ้านแล้ว จะบินลาดินแล้วนะพี่น้องนะ จะบินนะ จะบินแล้วพี่น้อง ยังไงฝากผลงานต่อไปด้วยนะครับพี่น้อง ผมก็ทำคลิปหลายอย่างเนาะ การท่องเที่ยว การเกษตร การคลิปธรรมะ ก็สัพเพเหระของสไตล์ผมอะไรเนาะ ประมาณนั้น ก็คือทำเป็นไดอารี่ของเจ้าของเนาะ ใบปอนะผม เก็บไปแล้วรอบนึงนะผม เสร็จมันรัดใหม่ พอรัดใหม่ก็เก็บอีกรอบนึงนะพี่น้องนะ ตอนแรกใบใหญ่กว่านี้อีกนะ เก็บรอบสองใบก็จะเล็กหน่อยแต่ก็แซ่บพี่น้องเออ โอเค